สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่สนามหลวงกันบ้างครับเพื่อนๆพอดีไปได้เหรียญนะครับ พระหลักเมืองกรุงรัตนโกสินทร์ครับมาเหรียญหนึ่งครับเพื่อนๆก็เลยว่าเอาลองเอามาไลฟ์ให้เพื่อนๆได้ลองรับชมกันดูครับนี่นะครับเพื่อนๆทรงเป็นแบบคล้ายๆโล่นะครับเพื่อนๆนี่ครับทรงคล้ายๆโล่นี่นะครับ ด้านล่างแหลมนะครับมีหูในตัวครับมีพร้อมพร้อมห่วงนะครับนี่ครับ นี่ครับก็เลยวันนี้เอามาไลฟ์เพื่อนๆได้ลองรับชมกันครับนี่นะครับขนาดของเหรียญกว้าง สองจุดสี่ เซนนะครับยาวรวมหูด้วยก็ สามจุดสี่ ครับความหนาประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด มิลครับเพื่อนๆนี่ครับ เหรียญนี้ปลุกเสกเมื่อตั้งแต่ปีสองสร้างปลุกเสกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด แล้วครับเพื่อนๆนี่นะครับ นะครับก็พิธีปลุกเสกวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะครับโดยมีพระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับคือพลตรีประมาณอเดกสารนะครับเป็นประธานฝ่ายฆราวาสจุดเทียนชัยครับ ครับพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์นะครับคณาจารย์ นั่งปลุกเสกตลอดคืนครับ วันที่ ยี่สิบห้า กันยายนได้กราบบังคมทูลอัญเชิญสมเด็จพระสังฆราชนะครับสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณนะครับ วาดมหาเถระนะครับเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ทรงดับเทียนชัยครับแล้วก็พระสงฆ์เจริญพุทธมนต์จนเสร็จพิธีครับ การปลุกเสกก็บรรจุพุทธาคมในแผ่นทองเงินนาคนำไปผสมกับโลหะในการจัดสร้างครับก็ได้นิมนต์พระคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิทางไสยศาสตร์ทั่วนะครับทางไสยศาสตร์ทั่วราชอาณาจักรหนึ่งร้อยแปดองค์ปลุกเสกครับอาทิเช่นหลวงปู่แหวนนะครับ หลวงพ่อเกษมหลวงพ่อผางนะครับ หลวงพระอาจารย์ฝั้นนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับ หลวงพ่อเสงวัดกัลยานะครับหลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือนะครับ หลวงพ่อเทียมวัดกษัตรานะครับหลวงพ่อเตนะครับ วัด สามงามนะครับหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะครับอย่างเงี้ยครับ ครับหลวงพ่อศิลขันธ์นะครับนะครับ นี่ครับเยอะแยะมากมายครับนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อคูณบริสุทธิ์โทวัดบ้านไร่ด้วยครับ แล้วก็พระคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิเจ็ดสิบสององค์ประกอบนั่งปลุกเสกตลอดคืนครับนี่ครับเหรียญนี้ครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ พระชุดนี้นะครับที่เจอผมเจอมีเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับเนื้อกระไหลเงินแล้วก็เนื้อทองแดงรมดำครับเพื่อนๆบล็อกด้านหน้านี่เท่าที่เจอมามีบล็อกเดียวนะครับแล้วก็บล็อกด้านหลังนะครับก็มีทั้งหมดอยู่ด้วยกันหกบล็อกครับนะบล็อกด้านหลังก็แยกเป็นบล็อก ดวงเมืองนะบล็อกเจ้าพ่อหอหอหอกลองนะครับ แล้วก็บล็อกเจ้าพ่อเจตคุปนะครับบล็อกพระกาฬไชยศรีนะครับบล็อกพระเสื้อเมืองแล้วก็บล็อกพระทรงเมืองครับองค์นี้เป็นบล็อกพระเสื้อเมืองครับ นะครับพระเสื้อเมืองกับพระทรงเมืองนี่คล้ายกันมากเลยนะครับนะครับแต่ว่าต่างกันตรงที่พระเสื้อเมืองจะถือคทานะครับเพื่อนๆส่วนพระทรงเมืองจะถือจะถือพระขันนะครับพระขันก็จะแหลมๆนะครับนะครับพระทรงเมืองนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ซึ่ง ที่ที่มีหลายบล็อกก็เพราะว่าตรงที่ศาลหลักเมืองเนี่ยครับก็มีนะครับ ภายในศาลหลักเมืองครับมีมีเอ่อเป็นที่ประดิษฐานของพระ องค์ดังกล่าวนะครับ ทั้งหมดอยู่รวมกันเลยนะครับ ก็เลยถือว่าศาลหลักเมืองเป็นสถานที่ต้องบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆครับนะครับ นี่ครับโดยที่พระเสื้อเมืองนะครับ พระเสื้อเมือง เป็นเทพรักษ์หล่อสำริดนะครับปิดทองสูง เก้าสิบสาม เซนนะครับมีหน้าที่คุ้มครองป้องกันทั้งทางบกทางน้ำนะครับคุมกำลังไพร่พลแสนยานุภาพรักษาบ้านเมืองให้สลบให้สงบร่มเย็นครับเป็นสุขปราศจากอริราชศัตรูมารุกรานครับส่วนพระทรงเมืองนะครับก็จะเป็นเทพรักษ์หล่อสำริดปิดทองสูง ครับแปดสิบแปด เซนนะครับมีหน้าที่รักษาการปกครองและกระทรวงทบวงกรมต่างๆดูแลทุกสุขของประชาชนให้ร่มเย็นเป็นสุขสวัสดิ์ นะครับพระกาฬไชยศรีนะครับก็เป็นเทพรักษ์หล่อสำริดปิดทองสูง ห้าสิบหกเซนนะครับห้าสิบหกเซน นะครับ ธงนกแสกนะครับเป็นบริวารพระยมนะครับมีหน้าที่นำวิญญาณของมนุษย์ผู้นำผู้ทำบาปไปสู่ยมโลกนะครับส่วนเจ้าพ่อเจตคุปต์นะครับเป็นเทพรักษ์แกะสลักด้วยไม้ปิดทองสูงหนึ่งร้อยสามสิบสามเซนนะครับเป็นบริวารพระยมนะครับมีหน้าที่จดความชั่วของชาวเมืองที่ตายไปนะครับและอ่านประวัติของผู้ตายเสนอพระยมครับแล้วก็เจ้าพ่อหอกลองก็เป็นเทพรักษ์หล่อสำริดนะครับปิดทองสูงหนึ่งร้อยห้าเซนนะครับประจำหอกลองนะมีหน้าที่ดูแลรับผิดชอบเหตุการณ์ต่างๆอันเกิดขึ้นในแผ่นดินเป็นต้นว่าคอยรักษาเวลาย่ำรุ่งย่ำค่ำนะครับและก็เที่ยงคืนนะครับ เอ่อแล้วก็ต้องทำสัญญาณเตือนเกิดอัคคีภัยหรือเอ่อมีสัญญาณเตือนข้าศึกนะฮะศัตรูมาประชิดพระนครครับนี่นะครับ ส่วนพระหลักเมืองนะครับพระหลักเมืองนะครับ พระหลักเมืองนี่ ตามประวัตินะครับ แยกเป็นอย่างพระหลักเมืองทั่วไปนะครับก็เป็นเทพยดาผีบ้านผีเมืองครับที่คอยปกป้องรักษาเมืองครับตามความเชื่อที่มีมาแต่โบราณครับซึ่งเชื่อกันว่าการตั้งเมืองจำเป็นต้องมีหลัก เพื่อความเสถียรภาพและความมั่นคงของบ้านเมืองนะโดยจะคำนวณโดยเอาฤกษ์วันตั้งหลักเมืองมารวมกับดวงพระมหากษัตริย์หรือเจ้าเมืองในตอนนั้นนะฮะ แล้วจะจะได้เป็นชะตาเมืองนำไปฝังใต้เสาครับครับ โดยปกติก็พระหลักเมืองก็จะประดิษฐานอยู่ที่ศาลหลักเมืองครับ ส่วนศาลหลักเมืองกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ สมเด็จ พระพุทธยอดฟ้ารัชกาลที่หนึ่งนะครับ โปรดให้มีการพระราชพิธีฝังเสาพระหลักเมืองตามความเชื่อของโบราณราชประเพณีแต่ทรงให้เปลี่ยนจากฝังคนทั้งเป็นที่มีในสมัยสุโขทัยถึงอยุธยาเป็นหุ่นดินสี่ทิศของเมืองแทนครับ นะครับเนื่องจากเห็นว่าที่ทำกันมาตั้งแต่โบราณกาลครับก็ ยังไม่สามารถรักษาเมืองไว้ได้ครับนะครับ ก็เลยไม่จำเป็นต้องใช้คนนะครับ ครับส่วนสำหรับศาลหลักเมืองกรุงเทพนะครับ ก็ นะครับ ได้ทำพิธียกเสาขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับ พศสองพันสามร้อยยี่สิบห้า นะครับนี่นะครับ ก็เดิมทีก็เป็นเสาเสาหลักเมืองมีเพียงศาลาปลูกไว้กลางแดดกันฝนเท่านั้นนะครับจนชำรุด ลงอย่างมากครับทีนี้มาในสมัยของรัชกาลรัชกาลที่สี่นะครับก็จึงได้โปรดเกล้าให้ทำขึ้นใหม่นะครับอีกเสาหนึ่งนะครับ ครับตรงกับ ทำพิธีตรงกับวันอาทิตย์ที่ห้าธันวาคมสองพันสามร้อยเก้าสิบห้าครับโดยเหตุนี้จึงทำให้ศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครมีเสาหลักเมืองสองต้นนะครับนอกจากนั้นเป็นต้นมาคือเสาแรกคือทำพิธีถอนออกไปแล้วนะครับแต่ก็วางไว้ที่เดิมนะครับวางไว้ตำแหน่งที่เดิมแล้วก็เอาเสาที่สองมาวางครับอย่างเพื่อนๆ เอ่อเห็นอย่างนี้เพื่อนๆดูออกไหมครับว่าเสาหลักเมืองอ่ะแล้วต้นไหนเป็นต้นแรกต้นไหนเป็นต้นที่สองครับ นะครับมันจะมีอยู่สองต้นนะครับเพื่อนๆแต่นะอย่างในเหรียญนี่คือเป็น ต้นเดียวนะครับต้นนี้เป็นต้นที่สองนะครับเพื่อนๆลักษณะต้นที่สองนี่คือจะแตกต่างจากต้นแรกครับเพื่อนๆถ้าไปที่ศาลหลักเมืองนะครับคือต้นที่สองนี่จะค่อนข้างอ้วนครับเพื่อนๆเนี่ยขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางใหญ่กว่านะครับประมาณสามสิบนิ้วครับ นะครับสูงร้อยแปดสูงร้อยแปดนิ้วนะครับแต่แต่ถ้าเป็นต้นแรกนะครับเพื่อนๆจะสูงกว่าครับนะครับจะสูงกว่าแล้วก็ชะลูดแล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางจะแคบกว่าครับเพื่อนๆนี่ครับ นะครับ ศาลหลักเมืองในปัจจุบันนะครับก็มีรูปแบบเป็นอาคารทรงเครื่องนะทรงยอดปรางมีมุกยื่นทั้งสี่ด้านนะครับเรามีลักษณะเป็นแบบหลังคาซ้อนกันนะครับสองชั้นนะครับและมีมุกลดอีกด้านละหนึ่งชั้นครับ มีหลังคากันสาดโดยรอบครับเครื่องมุงประดับกระเบื้องเคลือบครับตามลักษณะสถาปัตยกรรมอยุธยาในอดีตครับเพื่อนๆนะครับ ออกแบบโดยพลอากาศตรีอาวุธเงินชูกลิ่นนะครับ ก็ซึ่งต่อมาก็ได้ท่านได้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะสถาปัตยกรรมนะครับครับแล้วก็ ล้นเกล้ารัชกาลที่เก้านะครับมีพระบรมราชวินิจฉัยในงานออกแบบครั้งนี้ด้วยครับนี่นะครับ นี่นะครับ ตามประวัตินะครับเพื่อนๆโดยคร่าวๆครับ ครับ ก็ปัจจุบันนะครับก็ศาลหลักเมืองกรุงเทพนะครับก็อยู่ตรงนะครับ มุมด้านทิศตะวันออกนะครับเฉียงใต้ของท้องสนามหลวงนะครับเพื่อนๆถ้าไปนะครับอยู่ตรงข้ามพระบรมมหาราชวังถนนหลักเมืองแขวงพระบรมมหาราชวังเขตพระนครกรุงเทพครับถ้าถ้างงอยู่ให้นึกถึงกระทรวงกลาโหมนะครับอยู่ติดกับกระทรวงกลาโหมแล้วก็ ศาลฎีกานะครับที่สร้างขึ้นมาใหม่นะตอนนี้นะครับเพื่อนๆนะครับอยู่ติดกระทรวงกลาโหมแล้วก็ศาลฎีกาครับเพื่อนๆครับส่วนด้านหลังตอนนี้ก็จะเป็น ด้านหลังตอนนี้ก็จะเป็นสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับอยู่ด้านด้านหลังนะครับแล้วก็ศาลทหารกรุงเทพครับและกรมพระธรรมนูญครับ นี่นะครับ อันนี้ได้มาเหรียญหนึ่งครับเพื่อนๆนี่นะครับ นะครับพิธีใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆเกจิปลุกเสกเยอะมากครับเพื่อนๆนะฮะ ทั่วประเทศเลยนะครับ นี่นะครับนี่นะครับ ด้านหลังก็จะมีด้วยกันอยู่หกบล็อกนะครับเพื่อนๆนะครับเนื้อก็เจอเนื้อทองแดงรมดำนะครับเนื้อกระไหลทองแล้วก็เนื้อกระไหลเงินนะครับเนื้อกระไหลทองเนี่ยเพื่อนๆถ้าถ้าจะเห็นเป็นแบบกระไหลทองวาวๆอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะสังเกตดูนะครับจะเห็น ถ้า ผิวโดนมือมานิดนึงจะเห็นเป็นผิวขาวๆนะครับผิวขาวๆนี่คือเขาจะชุบนิกเกิลมาก่อนนะครับเพื่อนๆชุบนิกเกิลแล้วก็ทำกระไหลครับเพื่อให้ติดดีนะครับแล้วก็ผิวสวยงามครับคงทนนะครับเพื่อนๆนี่ครับด้านหน้าก็เป็นรูปศาลหลักเมืองครับนี่นะครับ นี่นะครับ นะครับแล้วก็บนมีเส้นรัศมีออกมานะครับ นี่นะครับ มีอักขระขอมเขียนไว้นะครับเป็นยันนะครับข้างล่างนี่อ่านได้ว่ามะอะอุนะครับแล้วก็จะเนี่ยจะตะนะสวาจะนะครับเพื่อนๆก็มีข้อความว่าพระหลักเมืองกรุงเทพกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ นี่เขียนคือระบุหลักตั้งหลักเมืองหลักแรกนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนสองพันสามร้อยยี่สิบ ห้านะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับ แล้วก็นี่เขียนอีกเขียนว่าเออเป็นตรงนี้เป็นพระเสื้อเมืองนะครับเพื่อนๆนี่ครับเป็นคาถานะครับแล้วก็เขียนระบุว่ายี่สิบเอ็ดเมษายนสองพันห้าร้อย สิบแปดนะครับเพื่อนๆนี่ครับเพื่อนๆท่านใดมีก็ลองมาเปรียบเทียบกับผมได้นะครับหลักการพิจารณาก็ต้องมองว่าเป็นเหรียญปั๊มนะครับเพื่อนๆลักษณะเป็นเหรียญปั๊มสร้างตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบแปดแล้วนะครับปัจจุบันก็ร่วมโอ้เกือบจะห้าสิบปีแล้วครับเพื่อนๆนะครับก็เก่านะครับเหรียญก็ต้องมีเห็นไหมครับความเก่าครับ ถึงจะ แทบจะไม่โดนมือก็จะเห็นว่าถึงจะวาวนะครับแต่วาวแบบแห้งๆเลยนะเพื่อนๆนะแห้งๆนะครับแห้งๆแบบไม่ไม่ฉ่ำนะครับ นะครับก็คือแห้งๆนี่คือพวกเอ่อตัว นะครับพวกน้ำมันตัวทำละลายอะไรต่างๆระเหยไปหมดแล้วนะครับตัวทำละลาย ระเหยไปหมดแล้วนะครับนะครับเหลือเป็นผิวเป็นแบบทองแห้งๆเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ทองกระไหลทองแห้งๆนะครับนิกเกิลแห้งๆนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นะครับ นี่ครับ ผิวนะครับผิวเพื่อนๆดูด้านหลังนะครับเนี่ยเป็นผิว นะครับเป็นกระจกเลยนะครับเป็นลักษณะเหรียญปั๊มนะครับเหรียญปั๊มผิวตึงอ่าปึงตึงเรียบนะครับไม่มีบวมเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับ นี่นะครับไม่มีบวมเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับ ขึ้นรูปด้วยมือนะครับใช้ ใบมีดขึ้นรูปนะครับเพื่อนๆจะเห็นเส้นอะไรละเอียดต่างๆเยอะแยะเลยครับเพื่อนๆเป็นเส้นเสี้ยนนะครับนี่ครับก็ส่องไปนะครับ นี่ครับ นี่ครับตัวหนังสือขึ้นรูปด้วยมือเป็นเส้นขึ้นรูปนะครับซ้อนซ้อนซ้อนกันนะครับเส้นพวกนี้ก็จะเห็นลักษณะปลายจะคมๆนะครับเป็นร่องรอยของใบมีดขึ้นรูปนะครับนี่ครับปลายคมๆนะครับนี่นะครับขอบ นี่ครับขอบยกขอบขึ้นมาสวยงาม ได้ฉากนะครับสวยงามได้ฉากนะครับลักษณะตัว หูเหรียญนะครับนี่ครับเจาะได้ค่อนข้างเกือบเต็มนะครับเกือบเกือบเต็มตรงนี้จะเห็นร่องรอยบ่านิดนึงนะครับบ่าด้านซ้ายด้านขวานะครับนิดนึงนะครับนี่ครับ ด้านหน้าครับตัวแท่งเนี่ยเด่นมากนะครับเด่นมากมองด้านข้างนี้จะเห็นเด้งเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับแท่งของหลักเมืองนะครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ส่วนด้านหลังตรงนี้ก็คือเป็นพระเสื้อเมืองนะครับนี่นะครับ เป็นเทวรูปนะครับศักดิ์สิทธิ์นะครับนะครับมีระบุวันที่ไว้ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับนี่ครับ ลักษณะการปิ้นของเหรียญนะครับมีให้เห็นนิดๆนะครับตรงตามมุมหักมุมพวกนี้จะเป็นบ่อยนะครับหักมุมพวกนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็ร่องรอยตัวเหยียบเหรียญนะครับ นะครับนะครับตรงนี้รอยขอบไหนก็มีการปิ้นๆมานะครับนิดๆนะครับปิ้นๆคมเป็นเส้นคมๆนิดๆนะครับนี่นะครับ ตัวหนังสือเป็นเส้นคมชัดนะครับเป็นแท่งคมชัดนะครับ รายละเอียดต่างๆของตัวองค์นะพระเสื้อเมืองคมชัดมากๆนะครับเพื่อนๆดูนะครับดูนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับแล้วก็การปิ้นหูเหรียญนะครับปิ้นออกมานะครับนี่นะครับ ดูลักษณะตัวตัดครับเพื่อนๆนี่ครับ ท่านใดมีก็มาเปรียบเทียบกับผมได้นะครับ นี่ครับตัวตัดนะครับ ครับ เป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งครับที่เกี่ยวเกี่ยวเนื่องกับกับบ้านเมืองเรานะครับเพื่อนๆนะครับนะครับ นี่นะครับ ลักษณะตัวตัดนะครับเพื่อนๆหยาบๆนะครับตัดไม่ขาดนะครับนี่นะครับ ออกแบบได้ค่อนข้างลงตัวครับเพื่อนๆนี่นะครับก็เลยวันนี้มามีมาเหรียญหนึ่งครับก็เลยเอามาไลฟ์เพื่อนๆได้ลองรับชมกันครับนี่นะครับ โอเคครับเพื่อนๆขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับโชคดีทุกท่านครับผมสวัสดีครับ